สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราจะพาลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศในวันออกพรรษากันนะครับโดยที่จังหวัดสงขลาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับเช่นที่ย่านการค้าวชิราถนนทะเลหลวงในอำเภอเมืองสงขลานะครับพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาพร้อมครอบครัวนำอาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวโดยในวันนี้มีประชาชนออกมาทำบุญตักบาตรมากกว่าวันปกติพระสงฆ์ในเขตเทศบาลนครสงขลาออกมารับบิณฑบาตน้อยแต่มีพระสงฆ์มาจากวัดรอบนอกเดินทางเข้ามารับบิณฑบาตในตัวเมืองสงขลาเพื่อรองรับชาวบ้าน ที่ออกมาทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษาแทนและในวันพรุ่งนี้ครับก็จะมีพิธีตักบาตรเทโวขึ้นที่บันไดพญานาคเชียงของตังกวนซึ่งจะมีพุทธศาสนิกชนชาวสงขลามาร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นเหมือนทุกปีนะครับ
โลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง